สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญ แชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องทำบุญมากๆ ตายไปแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์หรือตกนรกค่ะ คุณผู้ฟังคะ เรื่องคนตายไปแล้วจะไปเกิดหรือไม่นั้น มีความเข้าใจกันไปหลากหลายกระแส บางท่านก็เข้าใจว่า ร่างกายของคนเรานี้ประกอบขึ้นด้วยรูปหรือวัตถุ ดังนั้นเมื่อคนตาย ร่างกายก็ฝังจมดินไป ไม่สามารถจะไปเกิดได้อีก บางท่านก็เข้าใจว่า ตายแล้วก็ต้องไปเกิดอีกครั้งค่ะ ในบรรดาผู้ที่เข้าใจว่าตายแล้วไปเกิดอีกได้นี้ ก็มีความเข้าใจแตกแยกออกไปมาก เช่น ผู้ตายจะต้องไปเกิดอยู่ในสวรรค์หรือตกนรก ก็แล้วแต่ผลแห่งกรรม แห่งการกระทำของตน และสวรรค์นรกนั้น ได้มีผู้สร้างขึ้นสำหรับบทลงโทษ หรือให้รางวัลตลอดนิรันดร โดยไม่กลับมาเป็นมนุษย์อีก บางท่านก็เข้าใจว่า คนที่ตายจะต้องไปเกิดเป็นคนเท่านั้น ไปเกิดเป็นสัตว์ไม่ได้ แต่บางท่านก็ว่าไปเกิดเป็นคนหรือสัตว์ก็ได้ หรือบางคนเข้าใจว่าเป็นจิตหรือวิญญาณ หรือเจตภูมินี้เป็นอมตะ เมื่อร่างกายของคนเราแตกดับไปแล้ว วิญญาณก็จะออกจากร่างกายล่องลอยไปเกิดใหม่ แต่บางคนที่ศึกษาวิชาทางโลกทางวิทยาศาสตร์มามาก ก็เข้าใจว่าถ้าบุคคลใดมีลูกมีเต้าเอาไว้สืบต่อไปเรื่อยๆ ก็จะไปเกิดได้อีก ตามหลักของชีววิทยา เพราะลูกทุกๆคนนี้ก็สืบต่อมาจากเซลล์ของพ่อแม่นั่นเองค่ะ เมื่อสืบต่อไปหลายๆชั่วคนแล้ว ชีวิตเดิมก็จะปรากฏขึ้นมาอีก แต่บางคนกลับมีความเห็นว่า ร่างกายนั้นประกอบไปด้วยรูป หรือวัตถุ ความรู้สึกนึกคิดนั้นเป็นหน้าที่ของมันสมอง ซึ่งได้วิวัฒนาการทีละน้อยทีละน้อย มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์จนมีอำนาจในการนึกคิดและรู้สึกได้ แต่เมื่อตายแล้วก็เป็นอันหมดเรื่องกัน ไม่สามารถที่จะเกิดได้อีกค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้บอกบุญ แชนแนล มีเรื่องมาเล่าให้ฟังค่ะ นั่นก็คือเรื่องเศรษฐีกับยมทูต มีเศรษฐีคนหนึ่งกำลังจะสิ้นใจตาย ยมทูตได้ปรากฏกายขึ้นเพื่อมารับวิญญาณของเขา เศรษฐีจึงได้ถามยมทูตว่า เมื่อผมตายไปแล้ว ผมจะได้ขึ้นสวรรค์หรือตกนรกครับ ยมทูตก็ได้กล่าวตอบว่า ตกนรก ท่านเศรษฐีเมื่อได้ฟังก็รู้สึกโมโหมากเป็นอย่างยิ่ง จึงถามยมทูตขึ้นว่า ทำไมผมต้องตกนรก ในเมื่อผมนำเงินสร้างวัด สร้างโบสถ์ สร้างโรงเรียนไว้มากมาย อีกทั้งบริจาคเงินให้แก่องค์กรสังคมสงเคราะห์ต่างๆ ทำไมผมยังต้องตกนรก ผมไม่ยอมนะครับ ยมทูตกล่าวตอบว่า หากเจ้ารู้สึกไม่พอใจ ข้าจะให้เวลาเจ้าอีก1อาทิตย์ ภายใน1อาทิตย์นี้ หากเจ้าได้รอยยิ้มจากความจริงใจเพียง3ครั้ง เจ้าก็จะสามารถขึ้นสวรรค์ได้ เศรษฐีได้ฟังก็รู้สึกพอใจเป็นอย่างยิ่ง เขาคิดในใจและพูดว่า กะอีกแค่รอยยิ้มจากใจเพียงแค่3ครั้ง มันจะไปยากอะไร เมื่อยมทูตหายไป เขานิ่งคิดว่าใครจะเป็นคนแรกที่จะมอบรอยยิ้มจากความจริงใจให้กับเขา ใบหน้าของภรรยาก็ปรากฏขึ้นในมโนภาพของเขา ซึ่งเขาและเธอได้แต่งงานกันมา40กว่าปี เธอนี่แหละ ที่จะมอบรอยยิ้มจากใจให้เขาเป็นคนแรก เขาจึงใช้เงินเป็นจำนวนมากซื้อเครื่องเพชรชุดใหญ่ มอบให้แก่ภรรยาของเขา เมื่อภรรยาของเขาได้รับของขวัญเป็นเพชรชุดใหญ่ ก็ดีอกดีใจและประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง แต่ยมทูตบอกกับเขาว่า นี่ไม่ใช่รอยยิ้มจากความจริงใจ เธอเพียงแค่ดีใจที่ได้เครื่องเพชรชุดใหญ่ก็เท่านั้นเอง เศรษฐีจึงรู้สึกประหลาดใจกับคำบอกของยมทูต เขาจึงซื้อรถ ซื้อบ้าน อีกทั้งสิ่งที่คิดว่าภรรยาจะต้องชอบให้แก่เธอ แต่เป็นที่น่าประหลาด ภรรยาของเขาดีใจ และรอยยิ้มที่เธอมอบให้เขานั้น ก็ยังไม่ใช่รอยยิ้มที่มาจากใจจริงที่ยมทูตต้องการอีก เวลาผ่านไปเป็นวันที่3แล้ว เศรษฐียิ่งรู้สึกกระวนกระวายใจ เพราะเขาเหลือเวลาอีกแค่4วันเท่านั้น คนที่เขาคิดว่าจะได้รอยยิ้มจากใจเป็นคนแรกกลับไม่ง่ายดังที่เขาคิดเอาไว้ค่ะ เช้าวันที่ 4 เขาลุกจากที่นอนตั้งแต่เช้าตรู่ เมื่อคิดว่าตนเองจะต้องตายในอีก3วันข้างหน้า สิ่งที่เขาควรมอบให้แก่ภรรยา ก็ได้ทำไปหมดแล้ว เขาเดินคิดไปจนเข้ามาในครัว เขาหยิบกระทะขึ้นมาทอดไข่และไส้กรอก จากนั้นก็ทำการปิ้งขนมปัง เขาลงมือทำอาหารเช้าที่ไม่ได้มีการทำมาเป็นเวลานานแล้ว เมื่อภรรยาของเขาลงมาจากชั้นบน แล้วเห็นสามีอันเป็นที่รักของเขาเข้าครัวทำอาหารแต่เช้า ก็รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะเธอมีแม่บ้านอยู่หลายคนที่คอยเตรียมสิ่งเหล่านี้ให้ โดยไม่ต้องลำบากให้สามีของเธอลงมือทำเอง เศรษฐีได้นำอาหารเช้ามาวางไว้ที่บนโต๊ะ และได้เชิญภรรยาทานอาหารเช้าที่เขาเป็นคนเตรียมให้ เมื่อเธอตักอาหารคำแรกเข้าปาก เธอก็น้ำตาร่วงและยิ้มออกมาให้กับเขา ที่รักคะ คุณยังจำตอนที่เราเริ่มสร้างครอบครัวได้ไหม ตอนนั้นเรายังยากจน คุณทำอาหารเช้าง่ายๆ แบบนี้แหละให้ฉันทานทุกเช้าเลย ฉันดีใจที่เช้านี้ได้ทานอาหารฝีมือของคุณอีกครั้งค่ะ ในขณะนั้นเศรษฐีก็ได้สัมผัสว่า รอยยิ้มของภรรยาเป็นรอยยิ้มที่แสนสวยงามเป็นพิเศษ แม้เธอจะยังไม่ได้แต่งหน้าทำผม แต่รอยยิ้มของเธอช่างดูบริสุทธิ์ใจจริง เศรษฐีจึงเข้าใจทันทีว่า หลายปีที่ผ่านมาเขาไม่เคยได้ใช้ชีวิตในการทานอาหารเช้ากับภรรยาเลย จึงลืมไปแล้วว่าสิ่งที่เธอต้องการจากเขาจริงๆในตอนนี้ก็คือความใส่ใจนั่นเองค่ะ และในเช้านั้นยมทูตก็ได้บอกกับเขาว่า เจ้าได้รอยยิ้มจากใจแล้วหนึ่งครั้ง และในเวลาสายของวันนั้น เศรษฐีก็ได้เข้าบริษัทและหวังว่าจะได้รอยยิ้มจากใจเป็นครั้งที่สองจากลูกน้องคนสนิท เขาเรียกลูกน้องคนสนิทเข้ามาพบที่ห้อง และพูดว่า ผมตัดสินใจเลื่อนตำแหน่งให้คุณเป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ และมอบหุ้นของบริษัทส่วนหนึ่งให้แก่คุณ เมื่อลูกน้องคนสนิทได้ยินก็ดีใจเป็นอย่างยิ่ง ใบหน้าของเขาตอนนี้เปื้อนไปด้วยรอยยิ้ม ได้แต่ยืนโค้งคำนับ แล้วกล่าวขอบคุณครั้งแล้วครั้งเล่า แต่เศรษฐีกลับรู้สึกว่า รอยยิ้มของลูกน้องคนสนิทยังมีความทุกข์ใจปนอยู่ ในเช้าวันที่ 7 เศรษฐีได้เรียกลูกน้องคนสนิทเข้ามาพบ แล้วแจ้งให้ลูกน้องคนสนิททราบว่า ได้เซ็นอนุมัติให้เขาลาพักร้อน พร้อมตั๋วเครื่องบินไปกลับจำนวน5ใบสำหรับเขาและลูกเมีย พร้อมกับพูดว่า คุณได้ทำงานเหมือนขายชีวิตให้กับผมมานาน ผมไม่เคยให้คุณได้พักผ่อน อยู่กับลูกกับเมียเลย ผมให้คุณพักผ่อน อยู่กับลูกกับเมียเป็นเวลา1เดือน พร้อมตั๋วเครื่องบินไปฮาวาย5ใบ ให้พาลูกพาเมียไปพักผ่อนนะ ลูกน้องคนสนิทรู้สึกเซอร์ไพรส์มาก จากสีหน้าที่เคร่งขรึม เปลี่ยนเป็นสีหน้าที่อ่อนโยนและอบอุ่นขึ้นในทันที เขายิ้มออกมาด้วยสีหน้าผ่อนคลาย มันเป็นรอยยิ้มที่เขาไม่เคยเห็นจากลูกน้องคนนี้มาก่อน ทำให้เขารู้สึกสบายใจไปด้วยค่ะ ลูกน้องได้กล่าวว่า ขอบคุณท่านมากครับ ผมไม่ได้พาลูกพาเมียไปพักผ่อนนานแล้ว พวกเขาคงคิดว่าหัวใจของผมทำด้วยเหล็กที่แทบไม่มีความรู้สึกเหมือนพ่อคนอื่นๆ ผมจะทำตามที่ท่านเมตตาครับ สิ้นเสียงของลูกน้องคนสนิท ยมทูตก็ได้กระซิบบอกกับเขาว่า เจ้าได้รอยยิ้มจากใจเป็นครั้งที่สองแล้ว เศรษฐีเพิ่งได้รอยยิ้มแห่งความจริงใจเพียงแค่2ครั้ง แต่ทว่าเวลาของเขาก็เหลือไม่ถึงวันแล้ว เศรษฐีได้แต่ถอดถอนหายใจ แล้วก็พูดกับตัวเองว่า เราคงต้องยอมรับความจริงแล้วสินะ เศรษฐีเอ่ยกับตัวเอง เพราะทั้งภรรยาและลูกน้องคนสนิท เขาต้องใช้เวลาไปตั้ง7วัน ถึงจะได้รอยยิ้มจากความจริงใจของเธอและเขา หากเป็นเช่นนี้ เขาคงต้องยอมรับที่จะตกนรกอย่างไม่มีทางเลือก เมื่อเขานึกถึงนรก จิตใจก็หดหู่เศร้าสร้อย เขาตัดสินใจถอดสูทที่สวมอยู่ จากนั้นก็เดินออกจากบริษัทเพื่อนั่งรถเมล์ไปเที่ยวยังที่ต่างๆ เขารู้สึกถึงบรรยากาศเก่าๆ ในสมัยสร้างเนื้อสร้างตัว ร่วมกับภรรยา บรรยากาศแบบนี้ เขาไม่ได้สัมผัสมาเป็นเวลานานแล้ว เพราะโดยปกติไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน ก็จะมีรถยนต์คันหรู พร้อมคนขับ อีกทั้งเอกสารที่จะต้องเซ็นอนุมัติมากมาย เขาแทบจะหาเวลาว่างไม่ได้เลย เขาคิดว่าไหนๆ อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ก็ต้องถูกยมทูตจับตัวไปแล้ว ก็ขอเสพสุขช่วงเวลาที่เหลือนี้ให้เพียงพอก็แล้วกัน ณ ขณะนั้นจิตใจของเขาปลอดโปร่งโล่งสบายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนค่ะ เขาได้เดินอยู่บนถนนที่มีผู้คนสัญจรไปมามากมาย แล้วเขาก็เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้นั่งร้องไห้อยู่บนฟุตบาท ไม่มีใครสนใจเด็กหญิงคนนี้เลย เพราะต่างคนต่างก็รีบเร่งกันทั้งนั้น ไหนๆก็จะตายแล้ว เราลองถามเด็กคนนี้ก็แล้วกันว่า เธอร้องไห้ทำไม คิดแล้วก็เดินเข้าไปหาเด็กหญิงคนนั้น เด็กน้อยพลัดหลงกับพ่อแม่ จึงตกใจร้องไห้ เมื่อเขารู้ความจริง ก็พาเธอไปที่สถานีตำรวจ และแจ้งว่ามีเด็กพลัดหลงกับพ่อแม่ที่ตลาด ขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยติดต่อประสานงานกับพ่อแม่ด้วยค่ะ เศรษฐีได้นั่งรอพ่อแม่ของเด็กน้อยให้มารับด้วยจิตใจจดจ่อ เขาเพ่งมองไปที่นาฬิกา เวลาของเขาก็ใกล้จะหมดแล้วสินะ เมื่อพ่อแม่ของเด็กน้อยเดินขึ้นมาที่โรงพัก สามคนพ่อแม่ลูกวิ่งเข้ากอดกันกลม และร้องไห้ดังสนั่นโรงพัก เขามองภาพนั้นด้วยความรู้สึกปิติ และอิ่มเอิบในหัวใจ โถเอ้ย การได้ช่วยเหลือคนอื่นนี้ มันเป็นความสุขอย่างนี้นี่เอง เขาอุทานขึ้นมาเบาๆ แต่เขาก็ต้องหุบยิ้มนั้นทันที เพราะยมทูตได้ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าของเขาแล้ว แล้วเขาก็ได้ยื่นมือให้กับยมทูต แต่ทว่ายมทูตกลับส่ายหัวให้กับเขา เจ้าไม่ต้องลงนรกกับข้า เพราะเจ้ามีคุณสมบัติขึ้นสวรรค์แล้ว ยมทูตกล่าวขึ้น เขาเบิกตากว้าง ไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ฟัง แล้วถามยมทูตว่า ท่านว่าอะไรนะ เขาถามอย่างลนลาน รอยยิ้มที่เกิดจากความจริงใจครั้งที่สามครบแล้ว ยมทูตยื่นกระจกเงาให้เขามองใบหน้าของตนเองพลางพูดว่า ที่จริงมันเกิดได้เมื่อสักครู่หนึ่งแล้ว เศรษฐีก็ได้มองตัวเองในกระจกเงา จากใบหน้าอันเคร่งขรึม เศร้าหมองไร้ราศี บัดนี้เปลี่ยนไปด้วยความอิ่มเอิบ และมีรอยยิ้มอยู่ที่มุมปาก มันไม่ใช่ใบหน้าของกรรมการผู้จัดการใหญ่ ใจยักษ์ แต่มันเป็นใบหน้าของคุณลุงคนหนึ่งที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา เขาเห็นรอยยิ้มแห่งความจริงใจนั้นบนใบหน้าของตนเองค่ะ นี่ก็คือเรื่องที่ตายแล้วจะไปนรกหรือไปสวรรค์ของเศรษฐีนะคะ คุณผู้ฟังคะ ธรรมทานหรือทานเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ อานิสงส์สูง บารมีมาก เพราะเป็นการให้ปัญญา ให้แสงสว่าง ให้ความพ้นทุกข์ ให้ความสงบ ความสุขอันแท้จริงแก่คนทั้งหลาย ให้สุขกาย สุขใจกันทั่วหน้า ด้วยแห่งพลังการสวดมนต์ ภาวนา วิปัสสนา สมาธิ นั่นก็คือบุญใหญ่ อานิสงส์สูง ง่ายๆสำหรับทุกคนค่ะ นี่ก็คือเรื่องเล่าที่น่ารู้ที่ช่องบอกบุญแชนแนลได้นำมามอบให้กับทุกท่านในวันนี้ แอดมินหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ หากคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นไม้มงคล ความเชื่อและสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ